มาวันนี้เรามาอยู่ที่ห้องโคตรเซียน ไปเลยใส่เลย1 3 1 2 3นะคะ4ต่ำนะคะ มาดูซิว่าเราจะเซียนจริงหรือเปล่านะคะ มา2 3 3โอ้โหสุดจริงทุกคน
2 3 3
สุดจริงนี่ถ้าเราลง2ต่ำนะเราได้ตัวคูณนะ เราได้ตัวคูณนะทุกคน เกมไฮโลนะคะมันดีอย่างหนึ่งนะคะทุกคนมันมีตัวคูณให้ทุกเปิดนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะคูณ2คูณ4คูณ6คูณ8คูณ10นะคะคือแบบ ลงให้ทุกเปิดจริงๆนะคะมันจะสุ่มให้แบบนี้เลยนะคะดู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 136ทุกคนโอ้โห
1 3 6
กินเรียบดิครับรออะไรอ่ะ 4,200 โอ้โหขึ้นไปแล้ว 14,400 ขึ้นไปแล้วทุกคน 14,400 โอ้โหอย่างนี้ต้องซ้ำเลยไม่เจ็บไม่จำต้องซ้ำเพิ่มคูณ2ด้วย เอาอีสัตว์เอาทำไมยอดไม่พอ <laughs> โอเคไม่เป็นไรได้เท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะมาลุ้นกันต่อเลยจ้ะ ว้าวตัวคูณแค่นี้เองเหรอมา1 2 3มาโอ้โห
1
เรียบร้อยครับผม
2 3
เรียบร้อยนะครับผมโอ้โหทุกคน 24,000 โอ้เซียนจริงละโคตรเซียนกูบอกเลย ใครที่สนใจนะคะสามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะใครที่อยากเล่นสมัครมาเลยนะ สมัครมาเลยนะคะทุกคนถ้าไม่โอนเราก็ไม่ได้เล่นนะคะทุกคนนะถ้าเราไม่โอนเราก็ไม่ได้เล่นนะจ๊ะเพราะว่าเกมไฮโลนี่เป็นเกมที่เล่นเงินจริงนะคะทุกคนค่ะเสียเงินจริงนะคะ
2 4 4
ไม่มีจกตาแน่นอนนะคะได้กำไรอย่างนี้นะคะก็ต้องถอนนะคะทุกคนค่ะ วันนี้ใช้เวลาไปแค่2นาทีกว่านะคะก็ทำกำไรได้หลักหมื่นเลยโอเคใครที่สนใจอยากเล่นจิ้มลิงก์เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ